เอ่อถอดชุดสีอย่างเดียว ถอดชุดสีถอดอะไรก่อน ถอดชุดสีทั้งคันค่อยๆถอด ก็สำหรับรถรุ่นนี้ทำไมถึงเลือกแบตใหญ่ใส่ได้นะเพราะว่าเหตุผลนี้เลยว่ารถรุ่นนี้มันเป็นรถที่ถาดแบตใหญ่ที่สุดนะไอตัวอัลฟาก็คือเราจะใส่แบตสัก ร้อยห้าสิบสองร้อยแอมป์เนี่ยคือมันใส่ได้เลยเพราะว่าถ้าเทียบกับรถทุกรุ่นนะรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่มีการใส่แบต ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เวลาทิ้งตัวลงไปข้างล่างเนี่ยรถมันไม่โดนพื้นพอรถมันค่อนข้างสูงนะครับอย่างตัวนี้แบตเตอรี่ที่ใส่เนี่ยเป็นแบตที่ใหญ่ที่สุดนะครับอันนี้ก็เห็นไหมร้อยยี่สิบแอมป์อ่าพีคสามร้อยนะอันนี้คือผ่าน บี เอ็ม เอส ล้วนๆนะครับก็เป็นแบตของ เจ พี ดี เค นะครับแล้วก็เดี๋ยวตำแหน่งที่เราวางก็อยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราต้องตัดหูตรงนั้นก่อนนะครับแล้วก็วางต่อเลย ก็สำหรับรถรุ่นนี้นะถาดมันจะยาวมากเลยนะครับนี่เห็นไหม
นี่
ยาวแล้วก็ใหญ่กว่าเหลือเหลือแบตมากแค่ตัดขาออกแล้วก็เดี๋ยวเชื่อมต่อขาให้ยาวขึ้นนะครับก็วิธีการต่อเราจะเอาตัวแท่นนี่เห็นไหมแท่นยกวางใต้ล่าง
ก็คือวางแต่ไว้นี้ฮะ
อ่าแล้วก็ปรับระดับเอาเลย
หัวตัวนี้เราใช้ตัวนี้เกี่ยวไง ประมาณมิลประมาณนี้ พอ เชื่อมตัวหน้ามา
เชื่อมตัวหน้าก่อน
ขยับ ขยับคันนี้ไปหน่อยก็ได้ ถ่ายวิดีโอมันจะชิดตัวป่ะ นะ
เอาเอาแค่แค่ร้อยพอ ไม่เอาไม่เอาร้อยห้าสิบ
ก็อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเตรียมทำความสะอาดรถนิดหน่อยเพราะว่าฝุ่นมันเยอะจากตอนเจียนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดเสร็จก็เดี๋ยวจะเตรียมประกอบรถนะครับ เจ้าตัวคันนี้นะฮะก็กล่องอาจจะจะมีใช้กล่องตัวนี้ฮะก็ว่าจะเปลี่ยนเป็นล้อ จี ที อาร์ เพราะมันเร็ว เร็วขึ้นนะครับ วิ่งช้าอาจจะเบื่อ นะครับ
เนียนๆครับ
เอางี้ เอาเหล็กมา เดี๋ยวผมผมผมตัดให้
นึกไม่ออกร่างฟังก็
เฮีย เอ้ย ตายแล้ว อ่ะ เออ เฮ้ย ไอเอาโยนตลับเมตรให้หน่อย เดี๋ยวผมผมผมวัดให้เลย ใครเอาปากกาจดให้ โอ้ตัดเหล็กขาดเหล็กเกินอยู่ปกติอะเวลาเชื่อมตัดตัดตัดขาดตัดเกิน
ไม่เคยพอดีสักครั้ง
อ่าโอเค สิบเอ็ดนิ้ว สิบเอ็ดนิ้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งอัน ก็ให้มันขยับมาหน่อยก็ได้เออให้มันได้ได้เชื่อมฉากกับเครื่องตรงนี้ด้วยสองที่มันจะได้แข็งไง เออ นั่นแหละเออ พอนี้
โอ้มันยังไม่ตรงเนี่ย
อ่ายังไม่ตรงใช่เพราะเดี๋ยวแบตมันจะค้ำไอ้นี่อยู่หน่อยนึงเนอะไอ้ตัวนี้มันจะไม่ติดตรงนั้นหรอกจะลอยขึ้นมาหน่อยนึง
อ่าอันนี้ต้องเอาไงเอาจะสูงขนาดไหน
อ่าอันนี้เสร็จอันนี้เสร็จใช่ไหมอ่าเดี๋ยวโอ้ต้องตัดสองอันนั้นก่อนถึงจะได้ความสูงตรงนี้ขึ้นมา ก็ตอนนี้เป็นการวางแบตของรถเจ้าตัว คิว วัน นะซึ่งมันเป็นตัวไอ้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแอมป์ นะครับแปดสิบสี่โวลต์สองลูกนะก็ถ้าวางจะประมาณนี้นะครับนี่ผมก็ให้ดู นะครับว่าเป็นตัวอย่างก็หนึ่งลูกจะนอนนะครับคือไอ้เจ้าตัว คิว วัน เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ตัดเหล็กด้านบนออกหน่อยเดียวนะครับแบตก็สามารถใส่ได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ถอดเหล็กคาดออกแล้วเดี๋ยวตอนใส่ก็คาดเข้าไปเหมือนเดิม ในตำแหน่งนี้นะครับส่วนในตัวนี้อาจจะทำถาดด้านล่างหน่อยนึงนะด้านบนมันก็จะติดชิดพอดีแต่ต้องยอมเสียตัวพลาสติกกล่องเก็บของ นะครับอาจจะตัดหน่อยผมอาจจะอันแรกนี่ยังตัดไม่สวยเดี๋ยวต่อไปนี่รู้ขนาดไซส์แล้วคืออาจจะตัดดีกว่านี้ <laughs> แล้วก็ส่วนตัวรถก็ไม่มีอะไรเหลือเดินระบบไฟก็เสร็จแล้วนะสำหรับตัว คิว วัน ก็พร้อมนะครับสองร้อยสามสิบห้าแอมป์ ฮาวนะครับก็ประมาณยี่สิบ กิโลวัตต์ โอ้โหแม่งโคตรสูงเลย นี่เกือบเท่ารถใหญ่แล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูคันอื่นกันอ่ะคันนี้ก็จะเป็นคันตัวอัลฟานะอัลฟาก็เมื่อทำเสร็จแล้วแบตก็จะวางอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะใช้เหล็กยึดตัวเดิมได้หมดทั้งหมดเลยยกเว้นตัวล่างเนี่ยถาดเราต้องต่อให้มันลงมาข้างล่างแต่ถาดอัลฟามันใหญ่อยู่แล้วเนี่ยมีพื้นที่เหลืออยู่ข้างล่างผมก็เลยเอาเครื่องชาร์จแปะติดตรงนี้เลยแต่เครื่องชาร์จผมราดอีพ็อกซี่ไว้แล้วนะครับแล้วก็มันจะกันน้ำนิดกันสะเทือนนิดหน่อยก็สายก็ต่อเข้ากล่องอย่างนี้นะครับก็ล้อใช้ล้อเดิมก็คันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเหลือประกอบ body นะครับก็ตัวสายช่วงสายชาร์จอะไรเรียบร้อยโครงก็อาจจะเชื่อม เร่งด่วนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าคันนี้จะเป็นงานเดียวที่ต้องเลื่อนอันนี้เราจะเก็บข้อมูลรถ ข้อมูลรถทั้งหมดก็จะมีเรื่องของโวลต์แบตเตอรี่ก่อนออกไปใช่ป่ะแอมป์แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ แล้วก็ตัวเลขไมล์ แล้วก็เวลากี่โมงตอนนี้แล้วก็ค่าพลังงานเป็นกิโลวัตต์ฮาวที่ที่เหลืออยู่นะครับแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ตอนชาร์จ อันนี้คือตอนชาร์จ ด้านหน้า อ่าด้านหน้าห้าสิบสี่จุดสาม ด้านหน้าห้าสิบสี่จุดสาม คือหนักมาก ด้านหลัง เก้าสิบสอง จุด เก้าสิบสองจุดจุดจุดหก เก้าสิบสองจุดหก อ่ารวมกันเท่าไหร่ ห้าสิบสี่จุดสาม เก้าสิบสองจุดหก ส่วนน้ำหนักตัวผม เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด
บวกเก้าสิบสองจุดหก
ต้องต้องเป็นเขาเอา
บวกเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด
เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด
อ่ามันหนักเพราะว่านี้มันมีของเยอะ อ่านั่นคือ น้ำหนักล้อหน้าล้อหลังโอ้มาโอ้ช่างด้วย ทีละคน
น้ำหนักรวมของคัน คิว วัน อ่ะ
รวมคนขับสองร้อย
น้ำหนักรวมของ คิว วัน Smart Max ครับ สองร้อยสิบแปดจุดเจ็ด กิโล
สองร้อยจุดแปด สองร้อยสิบแปดจุดเจ็ดกิโล
สองร้อยสิบแปดจุดเจ็ด
ช่างก่อนช่างก่อน
ต่อไปจะเป็นตัว Lion อี วี
อัลฟา ห้าสิบห้าจุดแปด ล้อหน้า
ล้อหน้า ห้าสิบห้าจุดแปด
อ่าล้อหลัง อีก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  ล้อหลังแปดสิบห้าจุดเก้า
แปดสิบห้าจุดเก้า
อ่าเอาไปก่อนแล้วตั้งขาตั้งเลย
ทะลุสองร้อย แน่นอน
ผมก็ทะลุ
ทีนี้ก็น้ำหนักคนขับ
เอามาน้ำหนักคนขับเท่าไหร่
ไม่แต่มาแปดสิบห้า แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดจุดสาม
แปดสิบเจ็ดจุดสาม
สองร้อยบวก
อ่า
สองร้อยบวก
ผมสองร้อยเจ็ดสิบฝ่า
ห้าห้าจุดแปดบวกแปดสิบห้าจุดเก้า
เอามามา คันใหม่มา
บวกแปดสิบเจ็ดจุดสาม น้ำหนักรวม สองร้อยยี่สิบเก้ากิโลสำหรับตัวอัลฟา
หนักหนักหวังเบาอ่ะ
หนักกว่าพี่ต้นนี่
ห้าร้อย ไอไอห้าหกจุดเจ็ด
ล้อหน้า ห้าสิบหกจุดเจ็ด
อ่า ล้อหลังแปดสิบเจ็ด อ่าช่างคนขับดิเท่าไหร่
หน้า หกจุดเจ็ด
เอาเอาเอาถอยหลังก่อน
บวกแปดสิบเจ็ด
อ่าน้ำหนักคนขับแปดสิบสี่จุดเจ็ด
แปดสิบสี่จุดเจ็ด
อ่าถอยถอยไปเดี๋ยวดูข้อมูลรถแต่ละคันก่อน อ่ามาดูข้อมูลแบตเตอรี่ก่อน ข้อมูลแบตเตอรี่ของผมเป็นสองลูก
น้องได้ไงอ่ะ
อ่าข้อมูลแบตเตอรี่ตอนนี้ผมมีไฟอยู่ หนึ่งร้อยจุดสาม โวลต์ หนึ่งร้อยจุดศูนย์สาม โวลต์
หนึ่งร้อยจุด
ศูนย์สาม
ศูนย์สามโวลต์
อ่าแล้วก็แบตผมมันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดสองลูกแต่ว่าตอนนี้ต้องเอาหนึ่งร้อยตอนนี้แบตผมเหลืออยู่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามจุดห้า แอมป์ฮาว
ร้อยสามใช่ไหมพี่
หนึ่งร้อยสามจุดห้า แอมป์ฮาวแอมป์ฮาวคือไหน
หืม
อ่านี่ หนึ่งร้อยสามจุดห้า
นี่นี่
แอมป์อ่ะ
ร้อยสามหรือร้อยสิบสาม
อ่าร้อยร้อยสิบสามจุดห้า
ร้อยสิบสามจุดห้า
จุดห้าโอเคข้อมูลของผม
อ่า
แล้วก็นี่คือต่อลูก เอ็กซ์ สอง ไว้ เอ็กซ์ สอง อ่า เอ็กซ์ สอง เพราะมันสองลูก เอ็กซ์ สอง โอเค
อืม
แล้วก็ ตัวของ
เลขไมล์
เลขไมล์ใช่ไหมยี่สิบสามโล
เลขไมล์ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามโล อ่ายี่สิบสามโล
พลังงาน
อ่า
เมื่อกี้เก้าสิบเจ็ด
พลังงานก็ที่ตัวมือถือ
ที่รถใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยนะยี่สิบ
มันอยู่เก้าสิบเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
พอล้อลอยก็ไปแล้วล้อลอย
มือถือจะขึ้นเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเค
อ่า
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอเคคันนี้จบ
อ่า
ต่อไปเป็นคันของโอ อ่าเอาคันนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าของโอมันเป็น บี เอส เจ เค เดี๋ยวรอมือถือผม อ่ะ แบตคันนี้มี หนึ่งร้อยจุดสามโวลต์
ตัว แซด ทู ร้อยจุดสาม
อ่า อ่าเว้นเว้นเว้นอ่าเว้นเว้นไว้หน่อยเว้นมันอ่า
ร้อยจุดสามเจ็ด
แซด ทูต้องเขียนสองอันเพราะว่าแบตมีสองลูก
หนึ่งร้อย จุดสามเจ็ด
อ่า
อ่า
อ่าแล้วก็ หนึ่งร้อยจุดสามเจ็ดแล้วก็ตัวแอมฮาวมีอ่าเจ็ดสิบเก้าจุดแปดแอมฮาว
เจ็ดสิบเก้าจุดแปดแอมฮาว
แอมฮาวโอเค
อ่าฮะ
แล้วก็ตัว leader เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า ตัว หน้าจอหลักกิโล
เลขไมล์
หลักกิโลมันจะ save หรือเปล่าหลักสิบเก้ากิโล
สิบเก้ากิโล
อ่า
อ่า
แล้วก็ส่วนอื่นมีไหม
แล้วก็ เอ่อ จะดู
อีกลูกหนึ่งต้องต้องเขียนในบรรทัดหนึ่งแบตอีกลูกหนึ่ง
แบตอีกลูกหนึ่งเลยไหมพี่
แบตอีกลูกหนึ่ง อ่าแป๊บนึงนะฮะ แบตอีกลูกหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าไม่ใช่นี่ของ แบตอีกลูกหนึ่งห้าเจ็ดคิวหนึ่ง
กี่โมงเดี๋ยวจะ
อืม
เอ่อเก็บข้อมูลรถเสร็จก็เดี๋ยวออกไปพี่เก็บ
อ่า ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้า
น่าจะไม่เกิน
อ่า
ร้อยจุดร้อยจุดหนึ่งเก้า
อ่าก็แบต
น่าจะออกจากนี้
แบตมีห้าสิบเจ็ดเต็มแล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์แบตเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อ่า อ่าโอเคแค่นั้นพออันนี้คือพอแล้ว
แอมเท่าไหร่นะพี่
แอมคือห้าสิบเจ็ดแอม
ห้าสิบเจ็ด
ชาร์จข้อมูลแบบนี้ไว้ให้
อ่าห้าสิบเจ็ดแอมโอเคอันนี้คือข้อมูลรถแต่ละคันเดี๋ยวเราวิ่งไปแล้วตอนชาร์จจะได้เก็บข้อมูลได้ว่าคันไหนมันกินกว่ากัน
อ่า อืม ทีนี้ก็เหลือตัวข้อมูลแบตเตอรี่ของพี่
แล้วมันจะได้ข้อมูลว่ามอเตอร์ตัวไหนประหยัดกว่าด้วย อ่ามาของพี่โอ
หน่อย
แบตชาร์จก็ตอนนี้แบตมีอยู่
แอมเท่าไหร่พี่
แปดสิบเจ็ดจุดหก โวลต์ แปดสิบเจ็ดจุดหกโวลต์
แปดสิบเจ็ด จุดหกโวลต์
จากร้อยโวลต์นะแล้วก็แอมฮาวมีอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเก้าแอมฮาว
ห้าสิบห้าจุดเก้าแอมฮาว
อ่าแล้วก็ตอนนี้
กี่เปอร์เซ็นต์พี่สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อ่า อ่าสี่สิบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โอเค เรารู้เปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วก็เลขไมล์
เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่สิบเก้าเท่ากันรถใหม่ทุกคัน
เก้าเหมือนกัน
โอเคตอนนี้ติดที่โอแล้วเดี๋ยวต้องไปชาร์จ fast แต่เราไม่มีปัญหาเพราะว่าเรามีเครื่องชาร์จหลายตัวเดี๋ยวเราเอาเครื่องชาร์จอัดคันเดียว ได้สักอัดสักถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ก็อัดมันหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์เลย
<laughs>
ดูที่ บี เอส ไหวไหม ต้องไหว
อืม
ต้องลองดู